แล้วถนนสี่เลนแบบนี้ล่ะครับ ในช่องขวาจะวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหมครับ ถนนสี่เลนที่เห็นอยู่นี้ครับ จะสามารถขับในช่องขวาที่ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรตามกฎกระทรวงปี สองห้าหกสี่ ที่ออกมาบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ ได้หรือไม่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ
แล้วถนนสี่เลนแบบไหนครับ ที่ ช่องด้านในสุดช่องขวามือ วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้ เป็นเกาะกลางถนนปลูกหญ้าเอาไว้ แต่ไม่มีกำแพงไม่ว่าจะเป็นกำแพงซีเมนต์ที่ฝังลงไป ในพื้นดินหรือว่าแท่ง barrier ชั่วคราวก็ตาม นะครับ ลักษณะนี้เรียกว่าไม่มีกำแพง ดังนั้นจึงวิ่งได้ที่ความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จนกว่าท่านจะวิ่งไปพบบริเวณ ที่มีกำแพงอยู่ตรงกลางแบ่งช่อง ทั้งฝั่งขาขึ้นขาล่องนะครับ มีถนนฝั่งละสองช่องทางเดินรถหรือสองเลน นะครับ หากท่านพบมีกำแพงเมื่อไหร่ท่านก็จะใช้ความเร็ว ในช่องขวาสุดที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แต่มีเงื่อนไขว่าหากมีป้ายจำกัดไว้เท่าไหร่ก็ให้วิ่งอยู่เท่านั้นครับ
ทั้งนี้นะครับเส้นทางดังกล่าวต้องเป็นเส้นทางที่ผู้อำนวยการทางหลวง ได้ประกาศกำหนดว่าตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่เท่าใดถึงหลักกิโลเมตรที่เท่าใดถึงให้วิ่งด้วยความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับผู้อำนวยการทางหลวงจะประกาศช่วงถนนดังกล่าวลงในราชกิจจานุเบกษา เป็นช่วงๆไปนะครับทั้งนี้ต้องดูราชกิจจานุเบกษาประกอบด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู สาระสำคัญของกฎกระทรวงกำหนดความเร็วของยานพาหนะบนทางหลวงแผ่นดินหรือทางหลวงชนบทที่กำหนด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับย้ำว่าบนทางหลวงแผ่นดินที่กำหนดนะครับใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนิยามสำคัญ ในกฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือคำว่าเกาะกลางถนนแบบกำแพงหรือ barrier median นะครับหมายถึงกำแพงที่ใช้แบ่งทางเดินรถในทิศทางตรงกันข้ามกันมีลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนและมั่นคงแข็งแรง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในข้อสองนะครับบอกว่า เป็นทางสี่เลนขึ้นไปนะครับและ ไม่มีจุดกลับรถในระนาบเดียวกัน ข้อสำคัญก็คือผู้อำนวยการทางหลวงต้องประกาศเส้นทางนั้นๆในราชกิจจานุเบกษาให้แล่นด้วยความเร็วที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ด้วยนะครับ
นะครับเราเห็นถนนเรียบๆใหม่ๆสวยๆมีเกาะกลางเช่นนี้เราก็อยากขับรถด้วยความเร็วนะครับ แต่นะครับ อย่าไปเข้าใจว่ากฎกระทรวงที่ใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ จะครอบคลุมมาบนถนนสี่เลนเหล่านี้นะครับเพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่า จะแล่นตามกฎกระทรวงได้ที่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนั้นหนึ่ง ต้องมีประกาศผู้อำนวยการทางหลวงประกาศว่าเส้นทางจากตรงนี้ถึงตรงนี้หมายเลขเท่านี้ นะครับสามารถแล่นได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและประการสำคัญก็คือมีหลักทางกายภาพของถนนว่าต้องมีกำแพงมีเกาะและมีกำแพงกั้นกลาง ที่มีลักษณะมีความมั่นคงถาวรส่วนจะเป็นกำแพง ที่เป็นซีเมนต์ barrier อย่างแข็งแรงถาวรหรือจะเป็นเพียงแค่ กำแพงหลักรั้วที่มีราวเหล็ก อันนั้นก็แล้วแต่จะตีความกฎหมายครับเดี๋ยวก็ต้องรอ อฟัง การบังคับใช้กฎหมายต่อตามกฎกระทรวงที่ออกมาใช้บังคับเมื่อวันที่
ครับไป
สิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกสี่ นะครับบอกว่าหากเป็นทางสี่เลนนะครับ วิ่งสวนกันช่องละ สองเลนนะครับสามารถวิ่งความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นั้นนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดว่า เกาะกลางถนนนั้นนะครับต้องเป็นเกาะแบบกำแพง นะครับดังนั้นนะครับ ถนนที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ ไม่สามารถที่จะวิ่งด้วยความเร็ว ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้นะครับเพราะว่าไม่มีกำแพงกั้นกลางนะครับมีลักษณะเป็นกำแพง แต่กฎหมายหรือกฎกระทรวงดังกล่าวก็ไม่ได้เขียนว่า กำแพงนั้นต้องเป็นกำแพงปูนซีเมนต์หรือว่าเป็นกำแพงแผงเหล็กนะครับที่เห็นอยู่นี้ซ้ายมือ เป็นกำแพง ราวเหล็กนะครับก็มีลักษณะเป็นกำแพงเช่นเดียวกันและขวามือนี่ก็เป็นกำแพงเช่นเดียวกันนะครับเป็นกำแพงซีเมนต์อันนี้คงไม่ต้องแปลความมากนะครับเพราะว่า เป็นกำแพงกั้นระหว่าง ช่องทางเดินรถที่รถแล่นสวนทางกัน ฝั่งละสองช่องทางอันนี้เป็นไปตามกฎหมาย นะครับ แต่นะครับ ในกฎกระทรวงมีรายละเอียดอยู่ว่า นะครับ หากจะวิ่งด้วยความเร็วถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นั้นนะครับ ต้องไม่มี จุดกลับรถในระนาบเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกอีกนั่นแหละว่าระนาบเดียวกันนี่อยู่ใกล้ไกลกับตำแหน่งรถที่เราขับขาดขนาดไหนก็ไม่ได้บอกไว้ นะครับแปลความทั้งตลอดเส้นทางหรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็ยังเป็นที่น่า สงสัยยังคลุมเครืออยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับมันมีอยู่ในข้อ สี่หรือข้อห้านะครับที่บอกว่าหากมีป้ายเขียนกำกับไว้ ข้างๆช่องทางเดินรถหรือทางเดินรถนะครับว่า เขียนกำหนดความเร็วไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องวิ่งไม่เกินความเร็วที่กำหนดไว้นะครับดังนั้นนะครับแม้ท่านจะอยู่ในถนนที่มีช่องเอ่อทางเดินรถที่ประกอบด้วยกำแพงสองข้างที่เห็นอยู่นี้นะครับ หากท่านไปเจอป้ายความเร็วเขียนไว้แปดสิบ ท่านก็ต้องห้ามวิ่งเกินแปดสิบกิโลเมตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากสงสัยว่ารถบรรทุกส่วนบุคคลหรือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนี่ นะครับจะวิ่งได้หรือ ไม่ในความเร็วที่กำหนดไว้นะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นนะครับ ประการสำคัญที่สุดนะครับก็คืออยู่ในข้อสองของกฎกระทรวงนะครับ เขียนเอาไว้ว่าถนนที่จะ วิ่งด้วยความเร็วดังกล่าวแล่นด้วยความเร็วดังกล่าวได้นั้นนะครับ ต้องเป็นถนนที่ อธิบดี ประกาศนะครับผู้อำนวยการทางหลวงกฎหมายใช้คำว่าผู้อำนวยการทางหลวง ประกาศให้เป็นเส้นทางที่ แล่นด้วยความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้ นะครับผู้อำนวยการทางหลวงคือใคร นะครับตามกฎหมาย ทางหลวงนะครับ หมายถึง อธิบดีกรมทางหลวง ผู้ประกาศกำหนดน้ำหนักรถที่จะวิ่งบนทางหลวงได้นี่นะครับ ก็คือผู้อำนวยการทางหลวงซึ่ง ก็หมายถึงอธิบดีกรมทางหลวงนั่นเองนะครับดังนั้นกรณีความเร็วของรถ นะครับในทางสี่เลนที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผู้ที่จะกำหนดเส้นทางให้วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้ ก็คืออธิบดีกรมทางหลวงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ยังไม่มีเส้นทางไหนที่อธิบดีกรมทางหลวงประกาศให้วิ่งด้วยความเร็วตามกฎกระทรวงเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ได้ดังนั้นท่านอย่าไปเข้าใจผิดว่า หากพบสี่เลนแล้วนะครับท่านมาแล่นอยู่ในช่องขวาสุดด้วยความเร็วหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบได้ท่านเข้าใจผิดครับ ท่านยังวิ่งที่ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิมครับย้ำครับ ยังไม่มีประกาศของผู้อำนวยการทางหลวงหรืออธิบดีกรมทางหลวง ให้แล่นรถด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้ นะครับดังนั้นณวันนี้ นะครับ เข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว ยังไม่มีประกาศของผู้อำนวยการทางหลวงว่ามีถนนสายไหนเส้นไหนบ้างที่วิ่งตามกฎกระทรวงดังกล่าวได้
อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ ได้มีการทดลองใช้ถนนนำร่อง คือถนนสาย สามสิบสอง อยุธยาอ่างทองความยาว ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นถนนที่ทดลองใช้ แล่นด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นสายแรกครับ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนเดินทางครับขอบคุณครับ